รู้สึกโล่งก็ดีใจด้วยแล้วค่ะ คราวนี้เราจะมาค่ะ
โอ้โห ออกซะขนาดนั้น
<laughs> ใหญ่ขนาดนั้นถ้าไม่โล่งก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ คราวนี้ อ่า อันนี้ถ้าดูในคลิปวิดีโอก็จะเห็นนะคะ ว่าคุณลูกค้าตัดจากตรงนี้
ครับ
มาเรื่อยๆ มาถึงตรงนี้แล้ว หยุด น่าจะเจ็บแล้วหยุดเลือดออกก็พออารมณ์ประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
แล้วคราวนี้มันเหลือตรงนี้จ้า เหลือตรงนี้ ก็เลย ตัดขอตัดหน่อยนะจ๊ะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ จะได้เรียกถูก
ผมสามสิบผมเกิดสามศูนย์นะแต่ว่าผม
อ้าวเท่ากัน
อ้าวเหรอ <laughs> โอเคถ้างั้น
ใช่ใช่ อายุเท่ากัน
เกิดสามศูนย์แต่ผมเกิดอ่าธันวาไง
อ๋อ ถ้างั้นเป็นพี่เดือนเฉยๆ เรียกเพื่อนกันก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ
คุณอะไรคะ
ซีครับ
ซี ซีสีวัดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับซี
ถ้าไม่ไหวบอกค่ะ บอกได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัว
จะพยายาม
<laughs> เสียง
เราก็แบบ
เสียงแตกรอแล้วจ้ะ
คือกลัวกลัวจะมองว่าอืมไม่อดทนเลยอะไรประมาณนี้
อืม ไม่เป็นไร ไม่ต้องอดทน แค่ไม่ไหวแล้วแบบหยุดค่ะ นิดนึงค่ะ ขอโทษนะคะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จค่ะ เดี๋ยวลองพอให้ก่อน อ่ะ หายใจเข้าลึกๆ
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างนี้อาจจะเจ็บหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องแซะ นิดนึงนะคะ เจ็บนิดนึงนะคะ ขออภัยนะคะ
เจ็บ
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ
มา มาดูกัน นี่ อันนี้ยังไม่ได้ออก
ให้เราดูด้วยเหรอ
ให้ดู ให้ดู อันนี้ให้ดูได้แล้วค่ะ
อ่าโอเค
เพราะว่าเอาออกแล้ว
อ๋อโอเค
ดู ดูผ่านกล้องก็ได้ค่ะ เดี๋ยวยกขึ้นให้ดูนะคะ เห็น เห็นชัดไหมคะ
เออ เห็น
นี่แหละค่ะ
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่ฝังอยู่ทั้งหนังและเล็บค่ะ
อุ้ยแทบจะไม่มีอะไรเลยนะ
แทบจะไม่มี แทบจะแบบ
อุ้ยเราเราเราคิดว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
อืม
อืม
mission complete แล้วเนาะ เสร็จแล้วทั้งสองข้างเลย
ตายแล้วข้างนี้ยังขนาดนี้ข้างซ้ายนี่เท่าไหร่นะ รู้สึกว่าข้างซ้ายมันจะเยอะกว่าข้างขวาอีกนะ
นั่นน่ะสิคะ
อืม
เดี๋ยวเก็บ
โอ้โหดูหนังดีเนี่ยแหละ
<laughs> เก่งแล้ว แค่นี้ก็เก่งแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่ถุงให้จ้ะ โล่งไหมคะ
โล่งโล่งมากเลย
โล่งเลย ดีใจด้วยค่ะ
โล่งเลยโล่ง